ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอีฟแล้วนะคะ ก็ห่างหายไปแบบประมาณอาทิตย์หนึ่งนะที่แบบไม่ได้มาทำ how to พูดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายแต่ก็นะคะ อยากมาแต่งหน้าให้ทุกคนได้ดูกัน วันนี้ก็จะมาแต่งหน้าในสไตล์ของสาวลิลลี่ เมแมคเขานะคะในรูปนี้เลยนะคะ พออีฟรู้สึกว่ามันดูสวยนะคะคือเขาสวยแต่ก็นั่นแหละแต่งออกมาแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ อาจจะแบบไม่ได้เหมือนเป็นนะเพราะว่าแบบโครงหน้าอะไรก็แบบช่างแตกต่างอายุด้วยนะคะ นั่นคือลิลลี่ เมแมคที่แบบอาจจะเป็นป้าของลิลลี่ไปแล้วเอาเป็นว่าเราก็หยิบ makeup ของเขานะคะมาปรับให้เข้ากับรูปหน้าของเราเนาะก็จะมีวิธีการแต่งยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Hi กลับมาสู่หน้าสดนะคะ ก็ช่วงนี้อย่างที่เห็นนะว่าอีฟจะเป็นแบบมีสิวประปรายนะคะทุกคนมันก็จะขึ้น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 ตามคางหน้าผากอะไรอย่างนี้นะซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นสิวมันก็จะมีแบบรอยสิวไว้เงี้ยแล้วอีฟต้องเจอแบบเจอแดดเจอไฟเจออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผิวมันก็จะแบบหมองคล้ำง่ายเนาะช่วงนี้ก็เลยจะลงเป็น skincare ตัวนี้นะคะอันนี้เป็นของ albio power white and bright นะโดยตัวนี้นะคะเขาก็จะเข้าไปช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิวเมลานินนะคะผิวก็เลยดูขาวแล้วก็กระจ่างใสขึ้นและในอีฟชอบใช้ตอนกลางวันอ่ะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวดูนะดูเนื้อเขานะ เดี๋ยวเขาจะเป็นเจลเจลอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบคือมันเบาแล้วก็สบายผิวมากๆแล้วเนี่ยนางก็เกลี่ยง่ายเห็นปะคือมันอ่อนโยนดีแล้วมันก็ด้วยความเป็นเจลเนาะมันก็ไม่ทิ้งความมันไม่ทิ้งความเหนอะหนะอะไรบนผิวอะคือทาช่วงที่แบบเป็นสิวๆอะไรเงี้ย ดีนะมันแบบสบายหน้าดีและที่สำคัญเลยก็คือส่วนมากอะไรที่มันเป็นเนื้อเจลมันจะชอบเป็นขุยใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ย มันไม่เป็นขุยอะทุกคน ถูยังไงทาลงไปยังไงมันก็ไม่เป็นขุยนะคะก็เนื้อเจลเขาแบบซึมเร็วนะคะแล้วก็แบบมีความชุ่มชื้นผิวดีนะคือมันทำให้เราแต่งหน้าต่อเราง่ายอ่ะมันแบบเป็นมิตรกับ makeup ของเรา นี่ก็ใช้มาประมาณ2อาทิตย์นะผิวแบบก็ดูขาวดู bright ขึ้นนะคะแล้วก็แบบรอยสิวอะไรมันก็ไม่ได้เข้มมากนะมันช่วยแบบลดพวกรอยเข้มๆจากสิวอะไรอย่างนี้ได้ด้วยแล้วก็ albio นอกจากเขาจะมีออนไลน์นะคะเขาจะวางขายใน EVEANDBOY นะที่สาขาสยามสแควร์วันนะคะสเปลรังสิตนะแล้วก็เมกะบางนานะคะในเดือนมีนาคมนี้ใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำนะคะหน้ามันแล้วก็ไม่ชอบความเยิ้มอะไรของครีมค่ะก็แนะนำเป็นตัวนี้นะเพราะว่านี้เนี่ยเป็นเนื้อเจลด้วยนะคะเบาสบายผิวมันก็เหมาะกับอากาศประเทศเราเนาะถ้ายังไงสนใจนะคะลองเข้าไปดูได้นะในเว็บไซต์ของเขานะคะเขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะก็เดี๋ยวอีฟจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะโอเคลง skincare ให้ผิวมันแบบเตรียมพร้อมที่เราจะแต่งหน้าในสไตล์ของ lily maymac กันนะคะสำหรับงานผิวในวันนี้นะคะก็จะใช้ cushion ของซุนวาซูค่ะ cushion อันเนี้ยเขาแบบพิเศษตรงที่ว่ามันจะช่วยลดริ้วรอยได้นะคะเขาบอกว่าใช้แล้วเนี่ยหน้าก็จะเต่งตึงนะคะแล้วก็มีสารบำรุงแบบลดริ้วรอยอะไรเงี้ยช่วยยกกระชับผิวเพราะว่าลิลลี่ เมแมคเขาแบบยังเด็กสาววัยกระเตาะอ้อๆอยู่นะแต่นี่ <laughs> น่าจะเป็นป้าลิลลี่ได้แล้วก็เลยจะต้องมีการยกกระชับผิวสักนิดนึงนะคะ ช่วงนี้รู้สึกแบบนอนไม่ค่อยพอและไม่ค่อยสบายนิดนึงนะ ก็เลยจะแบบมึนๆอื่นๆ <laughs> คิดถึงทุกคนมากรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปแต่งหน้าแล้วพูด มาเท่าไหร่อาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่าเราต้องมาแล้วละอะไรเงี้ย จริงๆลิลลี่เขาดูแบบผิว matte เนาะแต่ว่าเราไม่อยากผิว matte ไง เราชอบแบบผิวฉ่ำๆอะแต่ว่าชอบสีสันบนหน้าเขาอะไรเงี้ยมันดูเป็น nude tone ที่ดูแพงแล้วก็ ดูไม่น่าจะแต่งยากต่อมานะคะ เดี๋ยวจะลงคอนซีลเลอร์วันนี้ใช้ของ Pony Effect ซึ่งวันนี้อีฟจะใช้คอนซีลเลอร์ในการเก็บใต้ตาแล้วก็จะแบบไฮไลท์ตรงหน้าแก้มไปด้วยเลย นี่นะคะ แล้วก็ป้ายคอนซีลเลอร์ลงมาประมาณนึง แล้วก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ค่อยๆเกลี่ย อันนี้เป็นฟองน้ำรูปเพชร อันใหม่ของ Real Techniques นะคะ ของไทยก็มีเป็นของวินมีเหมือนกันเลย แต่ว่าของวินมีจะลูกใหญ่กว่า Real Technique จะลูกเล็กกว่า อันนี้ก็ชุบน้ำมาแล้วใช้เหมือน Beauty Blender เลยก็คือไปชุบน้ำให้หมาดๆนะ แล้วก็ ค่อยเอามาเกลี่ย อีว่าแบบมันเข้าซอกตาตรงนี้ได้ดีอ่ะ คนทำนี่ก็เข้าใจคิดจริงๆเลยเนาะ เห็นไหมใต้ตาก็จะได้ดูสว่างสดใสขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าแก้มของเราเนี้ยมันก็จะแบบ ไงอะดูเด้งขึ้นอะนี่ด้วยตรงจมูก คาง
So baby, this the perfect time. I'm just trying to get you high and faded off this.
ลงแป้งฝุ่นนะคะ วันนี้ใช้ของ Maybelline วันนี้แบบจะใช้แป้งทุกสัดส่วนบนหน้านะคะ เพราะรู้สึกว่าลิลลี่เขาแบบผิว matte เนาะ
You just gotta let me try to give you what you want.
เน้นแบบที่จมูกเป็นพิเศษเนาะ เพราะว่ามันจะมันง่ายนะคะ ที่เหลือแล้วก็เอามาคาคอ เทมาเยอะไป ต่อมาเขียนคิ้วนะคะ คิ้วของลิลลี่เขาจะดูโค้งนะ จะแบบไม่ใช่เกาหลีเกาหลีนะคะ แต่ว่าหัวคิ้วเขาดูเข้มอะแต่ว่าอิมไม่อยากให้มันเข้มขนาดนั้น อิมก็จะปรับหัวคิ้วให้มันดูอ่อนลงมานิดนึงเนาะ
I feel it coming. I feel it coming, babe. I feel it coming. I feel it coming, babe. I feel it coming.
แต่งตานะคะใช้ palette ช็อกโกแลตอันนี้เลย ดูแล้วอายแชโดว์ไม่น่ายากมากจะเน้นเป็นแบบน้ำตาล matte ๆนะคะ แล้วก็เน้นอายไลเนอร์ที่แบบหางจะหนาๆหน่อย ก็จะแต่งแบบง่ายๆนะ เพราะเราแต่งยากๆไม่เป็น <laughs> นี่นะคะจะใช้สีนี้ Milk Chocolate ทาลงไปให้ทั่วๆเลยนะ ถามว่าทั่วขนาดไหนก็ทั่วขึ้นมาแบบจนถึงตรงนี้เลยอะใต้โหนกคิ้วเลย แล้วก็ใช้สีนี้นะคะ Salted Caramel ทาตรงขอบๆข้างบนเนาะ จากนั้นค่ะใช้สีนี้ Semi Sweet แล้วก็ทาไปที่ขอบตาล่างด้วย
Baby, I can take my time.
แล้วเหมือนเขาจะทามาตั้งแต่หัวตาเลยเนาะ
Just take it step by step.
แล้วก็ใช้แปรงหัวดินสอนะคะ จิ้มสีนี้ สีแบบสว่างๆหน่อย เราจะทาไปที่ขอบตาด้านล่างตรงนี้นะ ตรงแบบเหมือน dolly eye ตรงนี้ค่ะ
You've been scared of love.
จากนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเขียนอายไลเนอร์ หางแบบใหญ่โตมโหฬารมาก
I know what you've been through. Just a simple touch and it can set you free.
ทีนี้เราค่อยมาจัดการหางทีหลัง เราก็จะลากตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ ประมาณกึ่งกลางตา
I feel it coming. I feel it coming, baby. I feel it coming.
แล้วก็ดูองศามันว่าให้มันอย่าเกินคิ้ว แล้วก็ถมระบายข้างในให้เต็มนะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเขียนขอบตาด้านบนนะคะ ด้วยดินสอ liner ของ 4U2 แล้วเหมือนนางจะเขียนขอบตาล่างแบบเบาๆนะ แต่ว่าไม่ได้เขียนตรง inner เขียนตรงขอบอะ
I'm just trying to get you high and faded off this touch. You don't need a lonely night, so baby I
และที่สำคัญอย่าลืมติดเทปตาสองชั้นด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาปัดมาสคาร่ากัน
And what it did to you, you don't have to run.
ทีนี้เนี่ยนะคะ การติดขนตาล่างเป็นอะไรที่แบบยากนะและเสียเวลามาก <laughs> เราก็เลยจะวาดไปเลยนะ ใช้อายไลเนอร์นะคะ เนี่ยค่อยๆวาดตามแนวขนตา แต่คือเราต้องปัดมาสคาร่าที่ขนตาล่างด้วยนะ ไม่งั้นมันจะโป๊ะมาก
I feel it coming. I feel it coming, baby. I feel it coming.
ติดขนตาปลอมนะคะ วันนี้ใช้ของบอกต่อ BT03 เป็นเบอร์ที่รักมาก แบบชอบมากจริงๆเบอร์เนี้ย แล้วเหมือนขนตาเขาจะดูเป็นก้อนๆกว่านี้นะ ก็เลยเดี๋ยวจะปัดมาสคาร่าลงไปอีกทีนึงนะคะ เนี่ยมันก็จะได้เหมือนเป็นก้อนๆตามนาง <laughs> ต่อมาเดี๋ยว contour กันนะคะ ใช้โกโก้ contour ค่ะ จะใช้สีนี้รูปนางก็ปรับสีปรับแสงอะไรค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ทำเท่าที่เราเห็น <laughs> แล้วก็ shading จมูกด้วยนะคะ ไฮไลท์วันนี้นะคะ ใช้ของ The Balm อันนี้เลยที่มันเป็น3หลุมนะ จะใช้สีนี้นะคะ Mary Lou แล้วก็จะใช้ bronzer อันนี้นะคะ จริงๆแล้วนางดูเหมือนจะแบบไม่ค่อยได้ปัดแก้มเนาะ เลยใช้แบบ bronzer เอา หูนี่ก็สีเข้มมากเลย อีฟรู้สึกว่าหน้าแก้มมันดูแบบโล้นๆไปหน่อยนะ เดี๋ยวจะใช้อันนี้ค่ะ 4U2 นะคะ เป็น matte blusher สี 05 ค่ะ Brown Sugar นี่นะคะ แค่แตะๆแตะๆลงไปตรงนี้ ให้มันพอดูว่าหน้าตามีสีสัน คือเอาจริงๆเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบบรอนเซอร์อย่างเดียวเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะดูหน้าดำ ก็เพิ่มแก้มแดงๆไปนิดนึงแล้วกัน จากนั้นค่ะเดี๋ยวทาลิปสติกค่ะใช้ของ NYX นะคะ เบอร์ 04
And it can set you free. We don't have to rush when you're alone.
แล้วคือปากนางดูตุ๋ยมากอะ <laughs> เราไม่ต้องตุ๋ยขนาดนางก็ได้มั้ง จริงๆแล้วขอบปากนางดูเข้มเนาะ เข้มกว่าสีในปากก็เดี๋ยวใช้ดินสอเขียนขอบปากนะคะ อันนี้ของ Golden Rose สี 518
Make it right. You just gotta let me try to give you what you want. You've been scared of love and what it did to you.
แล้วเราก็ใช้นิ้วนะคะ blend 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 ลงขอบให้มันเข้ากัน
I feel it coming. I feel it coming, baby. I feel it coming. I feel it coming, babe. I feel it coming.
ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบลุคในวันนี้กันนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปแต่งตามกันได้นะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
We are not the same old type, so baby, this the perfect time. I'm just trying to get you high and faded off this touch. You don't need a long.